ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ต้องหา ปริมาตรนะคะของ ทรงกรวยก่อนนะคะ สูตรของการหาปริมาตรทรงกรวยนะคะ ก็คือจะเป็น1ส่วน3หรือ1ใน3ของปริมาตรทรงกระบอก นะคะ แล้วก็แทนค่าเข้าไปนะคะ1ส่วน3พายคือ22ส่วน7 r นะคะ r คือเท่าไหร่เอ่ย เมื่อกี้บอกว่า เส้นผ่านศูนย์กลางจะอยู่ที่5ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น r จะอยู่ที่ 2.5 ยกกำลัง2คือคูณกัน2ครั้ง คูณกับ h คือ 10 นะคะ โอเคนะคะ เสร็จแล้วก็เราก็หารนะคะ22ส่วน7นะคะ คูณ 2.5 คูณ 2.5 คูณ 10 นะคะ หาร 3 ก็คือ 65.476 นะคะ อันนี้คือปริมาตร หน่วยจะเป็น ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วเขาบอกว่าไอศครีมนะคะ ต้องหาปริมาตร นะคะของทรงกลม นะ ปริมาตรของทรงกลม สูตรจะเป็น4ส่วน3นะคะ พาย r กำลัง3เราก็แทนค่าเข้าไปนะคะ4ส่วน3พายคือ22ส่วน7 r กำลัง3 r ของมันก็คือ 1.5 คูณกัน3ครั้ง เขียน ไม่พอตกลงมาข้างล่างเนี่ย นะ คือ4ส่วน3นะคะคูณ22ส่วน7คูณด้วย 1.5 คูณ 1.5 และคูณ 1.5 นะคะ จะออกมาเป็นค่า 14.14 นะคะลูกบาศก์เซนติเมตรเหมือนกัน ทีนี้การหานะคะ หาจำนวน ไอศครีม คือบรรจุเต็มนะคะเพราะฉะนั้นก็เอาปริมาตรของกรวย 65,476 นะคะส่วนด้วยปริมาตรของไอศครีม 14.14 นะคะ 65.476 หารด้วย 14.14 ก็จะอยู่ที่ 4.6 นะคะ 3 นะ 4.63 หรือโดยประมาณก็คือ 5 ลูก นะคะ 5 ลูก อันนี้ต้องปัดขึ้น บางคนบอกเอ้า4ลูกไม่เต็มไอ้4ลูกไม่ถึง5ลูก แต่เวลาประมาณให้ปัดขึ้น นะคะก็เลยตอบว่า5ลูกนะคะเป็นคำตอบ